สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในรายการทันเทรนลงทุนทองเหมือนกับทุกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุนทองคำประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองลงมาพักฐานนะครับ ช่วงบ่ายมานี้เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่ดูแล้วนะครับ แรงซื้อเนี่ยยังมีไม่มากครับ จึงมีโอกาสที่จะแกว่งตัวออกด้านข้างไปอีกสักระยะนะครับ แนะนำนะครับ ขึ้นขายรอย่อซื้อรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เอ ไอ is here ทองแท่งสั่งทำพิเศษตอบโจทย์คนยุคใหม่ เปลี่ยนรูปเก่าเป็นรูปใหม่ พร้อมเติมสีสันเอาใจสายสดใส ช่วยให้ทองคำของคุณพิเศษมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อคลิกเลย
เริ่มต้นครับ เรามาดูกันที่ราคาทองคำแท่งนะครับ ในบ้านเรากันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมถึงนะครับ ราคาทองคำของทางออสซิครับ ในฝั่งของราคาสมาคมครับ ช่วงบ่ายมานี้บ่ายสามโมงสามสิบแปดนาทีเนี่ย สมาคมนะครับ วันนี้มีการประกาศออกมาถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวครับ ก็ขึ้น ห้าสิบ ลง ห้าสิบ นะครับ ล่าสุดนะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ย สมาคมรับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับประกาศออกมาเป็นครั้งที่สี่เนี่ยราคาปรับบวกเพิ่มมา ห้าสิบ บาทครับ จากการประกาศครั้งแรกแล้วก็ราคาปิดของเมื่อวานด้วยครับ ในส่วนของราคาทองคำของทางออสซินะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ยรับซื้อคืนนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทครับ ขายออกนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ก็เปลี่ยนแปลงบวกมาเนี่ยเจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียวครับ ด้านราคาทองคำสปอตนะครับตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญกับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับบวกเพิ่มมา สิบ เหรียญเลยทีเดียวครับราคาทองคำสปอตช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยตลาดเนี่ยยังคงได้รับปัจจัยบวกหลังจากที่ทางเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อวันพุธสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และมีการเปิดเผยรายงานการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ซึ่งยังคงส่งสัญญาณครับว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกสามครั้งนะครับในปีนี้ ขณะที่นักลงทุนเองนะครับ ตอนนี้ก็มาจับตารอดูการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี นะครับในวันพฤหัสบดี รวมทั้งดัชนี พี ซี อี ครับที่จะมีการประกาศในวันศุกร์เพื่อประเมินถึงแนวโน้มเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดซึ่งเป็นข้อมูลเงินเฟ้อนะครับที่ทางเฟดเนี่ยให้ความสำคัญครับ มาติดตามดูกันต่อในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้ครับ คืนนี้นะครับสหรัฐเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับหลายตัวเลยทีเดียวครับ แต่ตัวหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ตอนเวลาสามทุ่มมาดูกันที่ตัวเลขแรกนะครับ ตอนเวลาทุ่มครึ่งครับ เป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน ไม่รวมในส่วนของการขนส่งครับ ตัวเลขคาดการณ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้หากว่าคืนนี้นะครับ ตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดนะครับ ก็คือออกมาเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ เวลาเดียวกันเลยครับถัดมาตัวเลขที่สองนะครับเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับรวมทั้งหมดเลยครับรวมทั้งการขนส่งด้วยโดยตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับติดลบไว้อยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำเช่นกันครับ มาดูกันที่ตัวเลขสุดท้ายนะครับสำคัญครับตอนเวลาสามทุ่มเป็นรายงานยอดความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับจากทาง ซี บี โดยตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าความเชื่อมั่นนะครับจะออกมาเพิ่มขึ้นครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดเก้า ครับตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด หากว่ามีการประกาศออกมานะครับตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้นตามคาดหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำเช่นกันครับ เท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงลบต่อราคาทองคำครับต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขที่คืนนี้ออกประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้หรือไม่หากออกมาตามคาดนะครับกดดันราคาทองคำลงมาแน่นอนครับมาดูกันต่อในส่วนของราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยแตะที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญปรับตัวลงมาต่ำสุดครับจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญครับเมื่อวานนี้นะครับสปอตก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทั้งหมด สิบแปด เหรียญครับ ในส่วนของราคาทองคำของทางออสนะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ยรับซื้อคืนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทในฝั่งของขายออกเองครับต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ทางด้านกองทุนรายใหญ่นะครับเกี่ยวกับทองคำครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ยังคงถือครองเท่าเดิมเลยนะครับวันนี้ แปดร้อยสามสิบห้าจุดสามสาม ตันครับช่วงต้นสัปดาห์มาก็อย่างนี้แหละครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ยังคงนิ่งๆอยู่ครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับก็มีการปรับตัวกลับมาแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ อ่าส่วนหนึ่งก็มาจากการอ่าการส่งออกนะครับของไทยเราเองครับที่มีการปรับตัวต่อเนื่องครับและสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่จะมีการแจกกันเนี่ยที่เริ่มมีความคืบหน้าบ้างยิ่งขึ้นนะครับที่มีการประกาศออกมาว่าจะมีการประกาศอาจจะเริ่มใช้เนี่ยประมาณสักไตรมาสที่สี่ได้ครับ โดยระหว่างวันนะครับก็คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ครับ สามสิบหกบาท จุด สองศูนย์นะครับถึง สามสิบหกจุดสี่ห้า ครับ ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายมานี้นะครับในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับก็ยังคงทรงทรงตัวในฝั่งอ่อนค่านะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุด สี่ห้า ครับ บาทต่อดอลลาร์ ฉะนั้นนะครับในฝั่งของอทองคำแท่งในบ้านเรานะครับก็ยังคงได้รับปัจจัยปัจจัยบวกนะครับจากการที่เงินบาทยังคงอ่อนค่าตรงนี้อยู่ครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็อ่อนค่านะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับแตะที่ระดับหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งสี่ จุดนะครับจากคำสั่งซื้อ การขายทำกำไรนะครับแล้วก็ถูกกดดันเนี่ยส่วนหนึ่งจากการที่เงินเยนนะครับมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยขณะเจ้าหน้าที่รัฐนะครับของรัฐบาลเองก็ยังคงนะครับมีความเห็นเพื่อปกป้องในส่วนของค่าเงินเยนไว้อยู่นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีการอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ จุด หนึ่งสาม จุดนะครับ ดอลลาร์นะครับยังคงทรงตัวนะครับอยู่ในฝั่งของการแข็งค่านะครับตรงนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำโลกอยู่นะครับยังคงอยู่เหนือระดับหนึ่งร้อยสี่จุดครับสุดท้ายมาดูกันในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างครับจากในกราฟครับ time frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำยังคงทรงตัวนะครับเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ครับอยู่ในกรอบแคบเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยอยู่ในกรอบนี้นะครับสามวันเนี่ยติดต่อกันแล้วนะครับนับจากวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็สามารถเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับราคามีการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับก็ถือเป็นการยืนยันรูปแบบหนึ่งนะครับถึงแนวโน้มขาขึ้นนะครับในระยะสั้นแต่ดูแล้วนะครับแรงซื้อเนี่ยยังมีไม่มากครับจึงมีโอกาสนะครับที่ราคาจะยังคงแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับก็คือไซด์เวย์อย่างนี้ไปต่ออีกสักระยะนะครับและอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับโดยที่ราคาทองคำตอนนี้นะครับยังคงมีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงนะครับเพื่อพักฐานต่อครับเพราะฉะนั้นจุดเฝ้าระวังนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนี่ครับโซนโซนนี้ให้ดีๆนะครับดูโซนนี้ให้ไปดีๆนะครับห้ามหลุดต่ำไปกว่านี้เด็ดขาดถ้าหลุดลงไปเมื่อไหร่นะครับจะมีแรงขายตามครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดลงไปเนี่ยไปเจอกันอีกทีก็คือ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญได้เลยครับ เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ ไอ เอส เอ็น ครับก็ยังคงรักษาระดับอยู่ที่เส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ อยู่ในโซนกึ่งกลางครับระหว่างแรงซื้อและก็แรงขายนะครับทิศทางแรงซื้อและก็แรงขายเนี่ยยังคงไม่ชัดเจนนะครับแต่ช่วงบ่ายมานี้ก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาอยู่อ่าอยู่ในโซนแรงซื้อนะครับมาเล็กน้อยครับสามารถออกได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่ารอซื้อนะครับแล้วก็ขายเนี่ยตามแนวรับแนวต้านนะครับรายวันเท่านั้นครับ โดยมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคานะครับจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกสักหน่อยก่อนนะครับแล้วก็ย่อตัวกลับลงมาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้แหละครับเนี่ยอย่างนี้ในลักษณะนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่าหากจะเข้าซื้อนะครับจุดแนะนำเนี่ย ก็แนะนำว่าแบ่งซื้อนะครับเป็นไม้เล็กๆนะครับเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ย่อไม่หลุดโซนนี้นะครับ ซึ่งก็จะแนะนำสำหรับแนวรับสำหรับวันนี้นะครับย่อไม่หลุดโซนนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับโซนโซนนี้สามารถที่จะเข้าซื้อนะครับแล้วก็เก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แล้วก็ระยะกลางเนี่ยทยอยเก็บเพื่อเล่นรอบได้ครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆโซนนี้ครับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทถึง สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหลุดลงมาใกล้ๆ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย หรือหลุดต่ำกว่า สามร้อย เนี่ยสามารถที่จะ เข้าเก็บทยอยเก็บได้เช่นกันนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง ทีนี้สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับถ้าซื้อมาแล้วทุนมันต่ำอยู่นะครับยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอไว้ได้อีกนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับใกล้ๆโซนเป้าหมายเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีซื้อไว้หลายๆไม้ก็แบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับหรือทางที่ดีเนี่ยก็ปิดอ่าก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับแล้วรอจังหวะย่อในการเข้าใหม่ เพราะยังคงมองว่าราคาน่าจะยังคงเคลื่อนตัวออกด้านข้างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับไปวัดอีกทีโดยเป้าหมายทำกำไรนะครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นมาที่โซนแนวต้านนะครับก็คือโซนนี้ครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญกับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับโซนโซนนี้แบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็อาจจะถือรอไปอีกสักนิดได้นะครับโดยที่ราคาทองคำแท่งจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับถึง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับโซนโซนนี้ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับที่ซื้อทองคำแท่งระยะสั้นนะครับผ่านซื้อขายผ่านในแอปเนี่ยสามารถที่จะเล่นรอบ อ่าอาจจะเก็งกำไรในกรอบนะครับซื้อขายทำกำไรในกรอบโซนนี้แหละครับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับก็เล่นรอบๆไปครับกำไร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ยังคงพอทำได้อยู่นะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะยาวนะครับก็คือดูดูอยู่นะครับว่าจะซื้อทองคำแท่งมาเก็บดีไหมนะครับแนะนำนะครับว่ารอให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับใกล้ใกล้แถวๆสัก สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับหรือหลุดต่ำไปกว่านั้นอีกสักหน่อยนะก็สามารถที่จะเริ่มทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์หน้านะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าตอนนี้รอขายที่ราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้วหรือรอซื้อที่ราคาไหนกันบ้างแล้วแต่ยังคงมองว่าส่วนใหญ่นะครับตอนนี้น่าจะรอซื้อนะครับแล้วก็มีราคาในใจกันไว้อยู่ถ้าไงนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เทรดทอง Ausiris เปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย